เอาโอกาสดีที่เรายังมาทำบุญอยู่เสมอๆ เพราะว่า เรื่องของ ช่วงนี้ มีผู้ที่ มีความทุกข์ ทางกายทางใจ ทางฐานะ ก็เรื่องของแต่ละคนนั้น พื้นฐานเดิมก็ขึ้นอยู่กับบุญกับบาป ขึ้นอยู่กับกรรม เมื่อ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว พื้นฐานของเขา อันหนึ่งคือ ไม่ค่อยที่จะทำบุญอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยที่จะ ได้งานที่ดี ไม่มีการเก็บออมที่ดี ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะงั้นแล้ว พอเวลามีปัญหาขึ้นมา ก็ทุกข์มากหน่อย แต่ผู้ที่ว่า รายได้เราก็มีพอดีพอดี แต่เราใช้ ในเรื่องของไม่จำเป็นน้อยลง แต่ว่าเรื่องของ ทางด้านธรรมะแล้วท่านบอกว่า เรื่องภายนอกไม่ใช่ชั่วคราว ถ้าตัดอะไรก็ตัด ลดอะไรก็ลด แต่ถ้าตัดเรื่องบุญกุศลแล้ว ก็เรียกว่า เป็นการทำให้เรา ขาดสิ่งที่คุ้มครองป้องกัน ให้ความสุข เพราะพระเจ้าแสดงว่า เรื่องของผู้มีบุญนั้น แม้ตอนแรก อาจจะลำบากก็ตาม แต่บุญคุ้มครองแล้ว ปัญหาก็จะน้อยลงไป เพราะว่า เรื่องเหตุกับผลนี้ คนทำเหตุดี เมื่อประมาณกินดีผู้แผ่ดี ฐานะมันก็เจริญ เมื่อฐานศีลดี ไม่เรียวแต่เสียแปร สุขภาพก็ดี ไม่ค่อยมีปัญหา ไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยมาบันเหตุ เพราะรู้จัก เอาประมาณ เพราะนั้นแล้ว เมื่อเรา ไม่ไปไหนก็ดีอย่างหนึ่งว่า ได้ไหว้พระมากขึ้น สวดมนต์มากขึ้น ภาวนามากขึ้น เมื่อเรา เห็นว่า เมื่อปัญหาของสังคมมากแล้ว เราก็จะเสริมด้านภาวนา ให้ใจดีไว้ก่อน ให้ใจดีแล้ว เรื่องของศีลดี เราจะเบาใจได้ว่า ใจของเรา สะอาดสงบ เมื่อสามารถทำบุญทำทานได้ก็เติมไป มาได้ก็มา มาได้ก็ทำบุญ ส่งข้าวของไปยัง ที่ต่างๆเอาไปอย่างนี้แล้ว เรื่องกุศลเรา จะค่อยคุ้มครอง ให้เรา พ้นทุกข์ของภัยได้ และทุกครั้ง เรากล่าวคำถวายทาน กว้างขวาง ทั้งเทพรารักษ์ ทั้งสัตว์ทั้งหลาย ทั้งผู้เป็นญาติมิตร และตอนนี้ เมื่อมา ตอนรับพรนี้ เราก็ตั้งใจแผ่กุศลทำอีกที เป็นเรื่องกำหนดในใจก็ดี เป็นหน้าภายนอกก็ได้ โอกาสที่บุญเราก็จะกว้างขวาง ทั้งบุคคลในโลกทั้งคนที่อยู่ใน โลกวิญญาณ นั่นเรียกว่า เราก็มีแสดงบุญเตรียมพร้อมไว้แล้วก็ เป็นที่น่าเบาใจ อยู่ก็สบาย เป็นไงก็เรื่องเล็ก ยะถา